ครับก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับทรานซิสเตอร์นะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้คือทรานซิสเตอร์ทั้งหมดนะครับ เริ่มจากพวกเล็กๆนี่ก็จะเป็นพวกตระกูลพวก เอส เอ็ม ดี ที่ใช้ ติดอยู่ในแผงวงจรปินเลยในอยู่ในปินเลย ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นแบบ เอส โอ ที ตัวนี้จะเป็นแบบ ที โอ เก้าสอง อ่าส่วนตัวนี้จะเป็น ที โอ หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด ก็จะตัวใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะฮะในหนึ่งสองหก สองเจ็ด ก็จะตัวใหญ่กว่านี้หนึ่งตัวนี้ตัวถังแบบ ที โอ สองสองศูนย์ เจ นะฮะตัว J เนี่ยมันจะมี ลักษณะที่ไม่ต้องใช้เมกา ส่วน สองสองศูนย์ ธรรมดาเนี่ยจะเป็น ชนิดที่เป็นหลังเหล็กแบบตัวนี้ สองสองศูนย์ ธรรมดา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวถังแบบ ที โอ สาม ที โอ สาม พี เจ นะ ตัวนี้ ที โอ สาม ตัวนี้ ที โอ ห้า นะนี่คือลักษณะตัวถังของทรานซิสเตอร์นะซึ่ง ก็จะมีผิดแปลกจากจากนี้อีกสักหน่อยก็มีนะครับ ตอนนี้คือแบบพอคร่าวๆว่า มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเพื่อที่ให้ท่านที่ศึกษาใหม่ได้รู้จักว่าลักษณะของทรานซิสเตอร์ มีกี่รูปแบบนะครับ ตัวนี้ส่วนมากนะครับ ที โอ ห้า ตัวนี้นี่มันจะอยู่ในเครื่องส่ง เพราะขา C เนี่ยเขาจะ เนี่ยขา C ตรงนี้มันจะลงบันกีกับปิ้นเลยบันกีนี่กับปิ้นเลยนะครับ เนี่ย ขา C มันจะ แนบติดกับแล้วก็บันกีกับปิ้นเลยนะครับ อ่ะอันนี้คือ เป็นทรานซิสเตอร์โบราณครับรุ่นเก่านะ โบราณกว่านี้ก็มีนะครับไม่ได้หยิบมาให้ดูเนื่องจากว่าไม่ได้มีใช้แล้วตระกูล ที่มันเป็น เยอรมันเนียมทรานซิสเตอร์เนี่ยพวกนี้จะเป็นซิลิคอนนะครับเป็นซิลิคอนทรานซิสเตอร์ เดี๋ยวจะมาสอนเรื่องโครงสร้างให้ดูนะครับว่าโครงสร้างภายในเป็นยังไง ครับเรามาดูโครงสร้างกันนะครับว่า ทรานซิสเตอร์มันมีอยู่สองแบบคือแบบ เอ็น พี เอ็น แล้วก็แบบ พี เอ็น พี ปัจจุบันนี้นะครับส่วนมากเป็นที่แพร่หลายกันก็จะใช้ เอ็น พี เอ็น นะครับในการออกแบบวงจร ส่วน พี เอ็น พี ก็ยังมีใช้เหมือนกันครับมีแต่ว่าก็ ไม่มากเท่ากับชนิด เอ็น พี เอ็น นะฮะ โครงสร้างของมันก็จะประกอบด้วยสาร N นะครับ พี เอ็น นะฮะ เนี่ย เป็นลักษณะโครงสร้างแบบนี้นะครับ ลักษณะของสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ สัญลักษณ์ของ เอ็น พี เอ็น เนี่ยครับจะมีหัวลูกศรออกนะหัวลูกศรออก แล้วก็ การป้อนไฟเข้าก็จะป้อนไฟเข้าทางขา C นะขา C นี่จะเป็นไฟบวกเข้ามาแล้วก็การทิกขาเบสเนี่ยจะเป็นทิกที่เป็นเป็นไฟบวกทิกนะครับ สูงกว่า ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับ เมื่อวัดคร่อมกับ ซี บี อี นี่ครับ บี อี นี่ ศูนย์จุดศูนย์จุดหก นะครับ ทรานซิสเตอร์ก็จะนำกระแส เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันทางด้านของ พี เอ็น พี ก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดหก นะลบ ศูนย์จุดหก เมื่อเทียบกับ emitter เนี่ย ศูนย์จุดหก เมื่อเทียบกับ emitter เป็นลบ ศูนย์จุดหก ครับก็ จะเกิดการนำกระแสขึ้นมา ลักษณะมันจะทำหน้าที่เป็นสวิตช์ ดูวงจรการใช้งานของทรานซิสเตอร์นะครับนี่การต่อทรานซิสเตอร์เป็นสวิตช์ นะครับ ก็หลอดไฟ B บวก เมื่อ อกระแสจะวิ่งผ่าน หลอดไฟขึ้นมาขดลวดหลอดไฟเข้ามามา มา มารอไว้ที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ยังไม่ทำงานนะครับ อ่าแล้วก็ มารอไว้ที่ขา C ทรานซิสเตอร์เฉยจนกว่าจะมี สวิตช์นี้ on เข้าไป นำเอาไฟบวกเข้ามา อ่า กระแส ไอ บี ก็จะวิ่งผ่าน มาจุดนี้ครับ ไอ บี วิ่งผ่านเข้ามาจนเกิดแรงดันตกค่อมตรงนี้ ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับ ศูนย์จุดหก ก็จะเกิดการนำกระแสผ่าน ขา C ลงมาที่ ขา emitter ก็ทำให้หลอดไฟสว่างขึ้นนะครับ นี่ก็คือหลักการทำงานของทรานซิสเตอร์ ดังนั้นเขาจะเอาวงจรพวกนี้ไปประยุกต์ทำเป็น วงจรก็เรียกว่า switching switching ก็จะเป็นแบบนี้ครับ switching ก็จะเป็น ตรงนี้ ตัวอย่างการนำทรานซิสเตอร์มาเป็นวงจร switching ภาคจ่ายไฟนะฮะ ก็จะประกอบด้วยทรานส์ฟอร์เมอร์อย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็จะมี ชุดจ่ายไฟเป็น ไดโอด มี C filter ทางด้านนี้ก็จะเป็น นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือ Pulse Width Modulation ด้านนี้เป็น B บวก B บวกเข้ามา กระแสไฟก็จะวิ่งมารออยู่ที่ขา C นะฮะ โดยที่รอคำสั่งจาก พี ดับเบิลยู เอ็ม เมื่อ พี ดับเบิลยู เอ็ม สร้างพันขึ้นมา พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้คือ Pulse Width Modulation นะ มันจะสร้างพันขึ้นมา ตัวอย่างเช่น Square Wave ตัวนี้นะครับ เมื่อเมื่อได้รับพันบวกนะครับ พันบวก ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็จะนำกระแส ผ่านขา emitter ลงกาว นะ ก็ ทางด้านของหม้อแปลงก็จะเกิดการ induce เป็นไฟ เอ ซี ออกมานะครับไฟ เอ ซี ออกมา แล้วมาผ่านไดโอด เป็นวงจร half wave rectifier แล้วก็ เข้า C filter ก็จะออกเป็นมาเป็นไฟ ดี ซี นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างการ ใช้ทรานซิสเตอร์มาเป็น switching switching อยู่ตรงไหนนะครับของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราอยู่ตรงไหนอยู่ใกล้มือที่สุดเลยครับก็คืออยู่ใน ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ เนี่ยจะใช้วงจรนี้ครับ แบบนี้เลย แต่นี้มันจะมีเงื่อนไขอยู่ที่วงจร พี ดับเบิลยู เอ็ม ในการสร้างพันก็จะมีวงจร มี ไอ ซี มีอะไรขึ้นมาต่างๆมากมายในการที่จะก่อกำเนิดให้เกิดวงจรพันขึ้นมา ยิ่งพันความถี่สูงไฟตรงนี้ก็จะออกมาสูงนะ ยิ่งพันออกมาความถี่ต่ำ ไฟก็จะออกมาต่ำด้วย เช่นเดียวกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะการสวิตช์แบบสวิตช์ถี่แค่ไหนนะครับสวิตช์ปิ๊บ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 เนี่ย สวิตช์ถี่มากไฟก็จะออกมาก ส่วนสวิตช์ แบบช้าๆช้าๆนี่ก็ไฟก็จะออกน้อยนะครับไฟก็จะออกน้อย เนี่ยคือลักษณะของทรานซิสเตอร์นะครับในการประยุกต์ใช้งานเป็นอะแดปเตอร์อะไรต่างๆก็จะใช้ลักษณะวงจรนี้นะครับ มาดูกันว่าวัดทรานซิสเตอร์ดีเสียวัดยังไงนะครับก่อนอื่นเรามาหาขา base ดูก่อนนะครับการหาขา base นะครับ ก็สุ่มตัวอย่างครับมันมีสามขาเราไม่รู้ว่าขาอะไรเป็นขาอะไรนะฮะ สุ่มตัวอย่างดู ถ้า ขึ้นเข็มขึ้นทั้งสองข้าง เอ่อ อ่าตัวนี้มีขึ้นแล้วลองย้าย ฝั่งนี้ดูครับ อ่าแสดงว่าเป็น เอ็น พี เอ็น คือถ้าสายดำจับเนี่ยจะเป็น พี เอ็น นะครับขึ้นทั้งสองข้าง เนี่ยรู้แล้วเป็น เอ็น พี เอ็น อ่ะ ทีนี้ การวัดดีเสียก็เรารู้ว่าขาเบสอยู่ไหนแต่ว่าขา C ยังไม่รู้นะครับต้องสุ่มตัวอย่างหาขา C ดูครับ อ่า อ่าไม่ใช่นะ เข็มไม่ขึ้นนี่ไม่ใช่ อันดับแรกตั้ง อาร์ หนึ่ง เค นะคูณ หนึ่ง เค นะผมลืมบอก อ่าลองย้ายดูครับนี่ พื้นที่มันค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงครับ นี่อย่างนี้นะครับนี่ ขา C ขา C อยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาไฟ จากสายดำนี่มา มา bias ที่ขาเบสเนี่ย ถ้าเข็มขึ้นอย่างนี้ทรานซิสเตอร์มัน bias ได้ก็แสดงว่ามันไม่เสียนะครับ อันนี้คือการวัดทรานซิสเตอร์แบบ พี เอ็น พี เอามาดูแบบ เอ็น พี เอ็น ดูครับเอ่อมาดูแบบ เอ่อเมื่อกี้นี่ เอ็น พี เอ็น นะครับตัวนี้แบบ พี เอ็น พี นี่ คือจากประสบการณ์นี่ดูดูเบอร์รู้เลยนะครับว่า เอ็น พี เอ็น หรือ พี เอ็น พี ตัวนี้เหมือนกันครับดูจากประสบการณ์ก็จะรู้เลยว่า ตัวถังขา C มันอยู่ตรงไหนแต่ว่านี่ผมทำให้ดูเฉยๆว่าทำเป็นไม่รู้นะ นี่ขา C มันอยู่ที่ตัวถังนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับขา C อยู่ที่ตัวถังนะครับ ตัวนี้ขา C อยู่ที่ตัวถังเหมือนกันนี่ตัวถังของมัน เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้ขา C อยู่ตรงกลางนะครับขา C อยู่ตรงกลาง อ่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ย เดาไม่ออกเลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเดาไม่ออก ตัวนี้ต้องวัดหานะฮะ ลองดูครับ อ่ะขา B ตรงนี้พอดีขา B ตรงนี้ คือมันวัดขึ้นสองข้างนี่เขาเรียกว่าขา B อ่ะมาดูว่าขา C ตรงไหนผมสุ่มดู นี่ขา C ตรงนี้ ใช้นิ้ว แตะไปที่ขาเบสเดิมเดิมเป็นขาเบสนะฮะเนี่ยมัน bias แล้วนี่แสดงว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานแล้วไม่เสียนะครับ ถ้าขึ้นแตกต่างจากนี้คือมันเสียอ่ะตัวนี้มันแบบ พี เอ็น พี ครับ พี เอ็น พี นี่มันเอ่อขาเบสจะอยู่สีแดงนี่ครับ เนี่ยคือถ้าเจอตัวถังแบบนี้ท่านไม่ต้องวัดหานะ ตัวถังแบบนี้ทุกเบอร์เลยครับ B C E นะฮะ B C E หรือจะวัดเล่นๆก็ได้นะครับ เนี่ยอ่าส่วนวิธีการ bias ก็เหมือนกันครับ ย้ายตัวที่จับขา B เมื่อกี้นี่ครับ ไปไว้ที่ตัวถังไปไว้ที่ขา C นะครับ แล้วก็อ่าเอามือนี่จับครับนี่ bias อ่าเป็นการ trig ครับ เป็นการ trig เป็นการ trig bias นะฮะที่ขาเบสนะครับทรานซิสเตอร์นำกระแสได้อย่างนี้ไม่เสียนะครับ